สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคมนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ มาเริ่มต้นกันเลยเนาะ ภาพรวมของชาวราศีเมษในเดือนกันยายนนะคะ ไพ่ใบแรกนะ 6 เหรียญ 1 ถ้วย Magician และก็ 9 ถ้วยนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมษอีกเดือนหนึ่งเลยนะคะ ดูจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเดือน กันยายนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงินชีวิต โอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางคนที่โสดอยู่ก็อาจจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ หรือแบบว่าหัวใจแบบฟูฟ่องครั้งใหม่ก็ได้นะคะ ถือว่าดี ในทั้งภาพรวมทุกเรื่องเลยนะ การเงินการงานความรัก ทุกอย่างเลย แล้วก็เดือนนี้แบบ อาจจะแบบว่าชีวิตดีไปหน่อยนะ สังสรรค์เยอะหน่อยก็เลยน้ำหนักขึ้นมานะคะ ประมาณหนึ่ง หรือบางคนที่แบบโสดๆอยู่ก็อาจจะมี ชาวเพศที่3เข้ามา จีบก็ได้นะ ดูจากไพ่ภาพรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวเมษเดือนหนึ่งทีเดียวนะ ทุกเรื่องเลย ไม่ว่ามีปัญหาอะไรอยู่หรือเครียดอะไรอยู่คุณก็สามารถ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะคะ มาดูเรื่องการงานกัน High Priestess นะคะ ไพ่ The World ไพ่ Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่ราชินี โอ้ ไพ่ใหญ่มาก ไพ่ใหญ่ทุกใบเลย ถือว่าดีอยู่นะ ได้อยู่ ถือว่างานโอเคเลยอะ มีปัญหาอะไรคุณก็สามารถเคลียร์ได้ เจ้านายผู้หญิงก็รักใคร่เอ็นดู คนที่ทำงานสาย ของสวยงาม แม่และเด็ก งานต่างชาติ ครูบาอาจารย์สอน ติวเตอร์ หรือทำธุรกิจอะไรที่สายนี้ หรือเป็นฟรีแลนซ์ที่สอนเกี่ยวกับสายนี้ หรือทำงานเกี่ยวกับสายที่พูดไป คือแบบเดือนนี้ดีมากๆเลยอะ ถือว่าชาวเมษแบบ ไพ่คือปังมาก สุดปังนะคะ คือดี มีปัญหาอะไรก็สามารถเคลียร์ได้ เจ้านายผู้หญิงก็ช่วยได้ หรือแบบว่าตัวคุณเองก็สามารถผ่านปัญหาไปได้เองด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครแบบ เป็นเซลล์หรือทำงานที่แบบว่าจะต้องปิดยอดปิดออเดอร์นะ มีโอกาสที่คุณจะได้ยอดใหญ่ออเดอร์ใหญ่มาออเดอร์ต่างชาตินะคะ ถือว่าแบบ งานเดือนนี้ดีมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยกับชาวเมษนะ มาไล่ดูต่อเรื่องงานใหม่ คนที่ตกงานอยู่มีโอกาสจะได้งานใหม่ไหมนะคะ ไพ่ The Fool นะคะ ราชินีถ้วยนะ 7ไม้เท้านะคะ ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ อันนี้ก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะ ใครที่ตกงานอยู่หรือหางานใหม่นะ มีโอกาสได้อย่างมากนะคะ แต่อาจจะแบบว่า ก็ต้องเตรียมตัวไปดีนิดนึง ไม่ใช่แบบว่าไปแบบไม่เตรียมแบบมั่นใจว่าจะได้ ดูดวงมาว่าจะได้เลยไม่เตรียมอะไรเงี้ย ไม่นะคะ ไพ่ก็ว่ายังติดจะต้องเหนื่อย จะต้องสู้ จะต้องแบบเตรียมตัวเยอะๆนะคะ แต่โอกาสได้มีเยอะมากๆนะ อาจจะได้จากการแบบ หาเองด้วย หรือแบบมีเพื่อน หรือมีคนแนะนำงานมาให้อย่างเงี้ย ได้อยู่นะ ไพ่ดีต่อเนื่อง มาถึง3ข้อแล้ว มาดูเรื่องการเงินต่อดีกว่าว่าการเงินชาวราศีเมษจะเป็นยังไงนะคะ 5ดาบ ราชินีเหรียญ ไพ่เดอะสตาร์ แล้วก็ไพ่แฮงแมนนะคะ อันนี้ความดีก็ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ว่าอุปสรรคก็มีเข้ามาบ้างในเรื่องการเงินนะ อาจจะ มีคนมารบกวนหยิบยืมในเรื่องเงินนะ แล้วก็ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงิน การแบ่งทรัพย์สิน มีคนมาหยิบยืมอะไรอย่างเงี้ย มากวนเงินเราอ่ะ ก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะคะ ปัญหามีอยู่ประมาณนี้เอง แล้วก็อาจจะมี ปัญหาพวกหนี้สินอะไรเงี้ย ถือว่าเดือนนี้ปัญหาบางคนอาจจะยังไม่จบแบบว่าไม่ได้เคลียร์จบปิด บัญชีหนี้ได้ภายในเดือนนี้ แต่ เดือนนี้คุณมีโอกาสได้เงินเยอะอะ ชีวิตดี อาจจะได้แบบโปะไปบ้างบางส่วนให้มันน้อยลงอะไรเงี้ย ถือว่า สบายๆในเรื่องเงินในเรื่องการใช้จ่ายนะคะ แต่ก็ยังมี อุปสรรคมีมารมาผจญบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ ก็ไปเตรียมตัวไประมัดระวังเอาเองแล้วกันเนาะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกัน โชคลาภชาวเมษมีไหมจ๊ะ 2ดาบ เด็กถือถ้วย ราชินี เอ้ย ไม่ใช่ราชาเหรียญ แล้วก็4ถ้วย โชคลาภก็มีอีกแล้วนะ ชาวเมษไพ่เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนของชาวเมษจริงๆอะ ดูโอเคทีเดียวนะ ถามว่าโชคลาภมีไหม มี มากน้อยอยู่ที่แต้มบุญของคุณเองนะคะ เพราะดูก็จะมีการสกัดดาวรุ่งอยู่นิดหนึ่งอะ แบบบางคนก็แบบ เอ้ย มีคนยื่นโชคยื่นลาภมาให้ แต่คุณเป็นคนปฏิเสธเองไม่เอาเองอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็ไปวัดที่แต้มบุญของคุณกันเลยนะ แต่ไพ่บอกว่ามีโอกาสได้เงิน ได้โชค แล้วก็ดูเป็นโชคก้อนใหญ่ด้วยนะ อันนี้ก็ไปลุ้นเอาเองนะว่าใครจะได้ก้อนเล็กหรือก้อนน้อยนะคะ ต่อมามาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุกัน ไพ่ The Moon 2เหรียญนะคะ 3ไม้เท้า แล้วก็ไพ่6ถ้วยนะคะ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ อุบัติเหตุไม่มี สุขภาพมีแค่ เรื่องความคิดมาก นอนหลับไม่เพียงพอ หรือเลือดลมเดินไม่ดี อาจจะมีอาการเวียนหัว พักผ่อนไม่เพียงพออะไรแนวเนี้ย ออกแนวนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักมากนะ ก็ให้ระมัดระวัง ดูแลตัวเองให้ดีด้วย บางทีอาจจะแบบว่าชีวิตดี ดีเกินไป ดีมาก ดีจนงงไปเลย เลยละเลยตัวเองนะคะ หรือแบบไม่ได้ใส่ใจ พักผ่อนไม่เพียงพออะไรเงี้ย ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ไพ่เปิดมาถึงข้อนี้เนี่ย ถือว่าดีนะ เปิดมา4คือยังไงก็แบบว่า ต้องมี2ใบที่แบบดีอยู่ในนั้นนะ มีความแบบ 50-50 ไม่ได้แบบแย่ไปซะทุกเรื่องเลยนะ ต่อมามาดูเรื่องความรักกันดีกว่า คนมีคู่ความรักจะเป็นยังไงเอ่ย Justice นะคะ เด็กถือไม้เท้า ราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ชาริออตนะคะ เดือนนี้คนมีคู่ ถือว่าไม่แย่นะ แค่แบบว่าแค่ไม่โรแมนติกเฉยๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อาจจะต่างคนต่างต้องเดินทางไปทำงาน ของตัวเองนะ หรือไม่ก็ อาจจะอยู่ด้วยกัน แต่ว่าแบบ ไม่ค่อยได้เจอกันเวลามันสวนทางกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ดูไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าอยากจะ ให้เตือนก็แค่อาจจะต้อง ใส่ใจกันมากขึ้นนะ เพราะว่าเหมือนต่างคนต่างมี งานมีภาระที่ต้องทำอะ เลยแบบขาดในจุดนี้ไปนะคะ ก็ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าจะทะเลาะหรืออะไรเท่าไหร่นะคะ แค่ขาดความหวานกันไปนิดนึงเนาะ ต่อมามาดูคนโสดกัน คนโสดจะมีคู่ไหม อัศวินดาบนะคะ 6ดาบ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ 9เหรียญนะคะ ไพ่บอกว่าคนโสดชาวราศีเมษนะคะ ไพ่บอกว่าคุณก็ยังมีความสุขดีกับชีวิตโสด ก็ไม่ได้อยากได้ใครเข้ามาเท่าไหร่ ต่อให้ใครที่เข้ามาในเดือนนี้ก็ยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะ ออกแนวแบบ ก็อยู่ได้อะ ชิลๆ มีตังค์อะ แบบมีความสุขดีอะไรเงี้ย ฉันอยากไปไหนก็ไป ไม่ต้องรายงานใคร ไม่ต้องบอกใคร อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากเที่ยวไหนก็ได้เที่ยวนะคะ ก็เลยความรักของคนโสดชาวราศีเมษก็ถือว่ามีความสุขกับตัวเองอะ ไม่ต้องให้ใครมาเติมเต็มในเดือนนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะ ต่อให้เข้ามาก็คุณก็ยังสนุกอยู่อะ ยังไม่ได้พร้อมเปิดใจอะไรขนาดนั้นนะคะ มาดูคำถามสุดท้ายนะคะ คนที่เราไปแอบชอบเขาที่คุยอยู่เนี่ยความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมนะคะ 2ถ้วย 5เหรียญ อัศวินดาบ แล้วก็ปิดท้ายด้วย10ดาบ เปิดมาซะสวยเลย ปิดมาไม่สวยเลยนะคะ ไพ่บอกว่า บางคนนะอาจจะมีโอกาสได้พัฒนา ได้ก้าว เหมือนได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะ แต่พอคุณได้ก้าวไปถึงจุดนั้นน่ะ คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย คนเนี้ยไม่ใช่ คุยไปแล้วแบบไม่ ทัศนคติก็ไม่ตรงกัน อะไรหลายๆอย่างแบบ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด แต่มันไม่ใช่อย่างที่ตอนที่เราแอบชอบเขาอะ บางทีโมเมนต์ที่แอบชอบอาจจะ ฟินที่สุดก็ได้นะ พอแบบเหมือนพอได้ก้าวข้ามเข้าไปอีก step หนึ่งคุณก็เลยแบบ มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลย แบบดูแตกต่างกันมาก มองกันแบบคนละทัศนคติอะไรเงี้ย ปรับจูนกันก็ยากนะคะ ก็จะแนวๆนี้เนาะ ของคนที่แบบไปแอบชอบเขานะคะ ไพ่ขึ้นมาประมาณนี้นะ ก็โอเคจบแล้วสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครู เป็นกำลังใจให้แม่หมอเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ